ถามว่า ตัวจับเวลารูบิกเนี่ย เราใช้แอปอะไรดี ตัวจับเวลาเครื่องไหนดี รวมถึงเว็บไซต์บนคอมด้วยนะ อ่ะ มาที่ตัวจับเวลาก่อนนะ ผมบอกไว้ก่อนว่าผมไม่มี ให้ใช้เป็นของ Stack Timer ดีที่สุด ในแอปพลิเคชันจับเวลารูบิก ให้ ใช้เป็น ถ้าเป็น iOS ผมได้ไปดูคลิปของคุณทามี่เอทิสมา แล้วเขาแนะนำแอปเฉา Timer ครับ สำหรับ Android นะ เครื่องผมเป็น Android ผมก็จะใช้ Twisty Timer นะครับสำหรับเว็บไซต์บนคอม ให้คุณ search CS Timer มันก็จะขึ้นแบบนี้ เพียงแค่คุณกด Space Bar มันก็จะทำงานนะครับ กดอีกทีเพื่อหยุดเวลา